Big fan here, so very thankful, and he would like to try to eat the Cambodian food.
แล้วก็
ต่อโอเคครับ
จริงๆจริงๆครับจริงๆอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะแบบเป็นแฟนคลับ Cambodia หรือว่าแฟน inter fan ทุกๆท่านที่มาวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับผมน่ารักมากเลยครับ
លើពីនេះទៅទៀតមិនថា fan កម្ពុជាទេអរគុណទៅកាន់ fan ដែលមកពីគ្រប់ទិសទីទាំងអស់មិនថា national fan ក៏ដូចជា international fan ទេ He said not all the Cambodia fan, but he would like to thank you to national fan, Cambodia fan and all the international fan for your presence here today.
เนี่ยบอลวันทาแฟนๆใช่ไหม อะไรเหรอครับ วันทาแปลว่าไหว้ใช่ไหมครับขอบคุณอ๋อไม่ใช่หูแย่จังอ่ะไปกันต่อผมจะบอกว่าผมได้เห็นแฟนๆชาวกัมพูชาจากคอมเมนต์ใน
ไปครับผม
TikTok หรือว่าจะเป็นกลุ่มใน Facebook นะฮะ
ครับผม
ก็พอแอบดูอยู่บ้าง อยากรู้ว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับผม อะไรนะฮะพูดหลายอย่างครับก็ขอบคุณที่แบบว่าติดตามพวกเราสองคนก็เรารู้สึกดีใจมากๆ ซึ่งเหมือนออฟโรดเลย ตอนแรกเราคิดเรารู้แหละว่ามีแฟนๆชาวกัมพูชาอยู่แต่ไม่คิดว่าหูจะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รักพวกเราสองคนนะครับ
គាត់ថាគាត់ធ្លាប់បានចូលមកមើល page របស់ fan club កម្ពុជាយើងហើយគាត់ឃើញប្រជាជនកម្ពុជាច្រើនមែនទែនចូលទៅ comment នៅក្នុង TikTok របស់គាត់ហើយអត់នឹកស្មានថាប្រជាជនកម្ពុជាគាត់ដឹងហើយមានអ្នក support ប៉ុន្តែអត់គិតថាច្រើនខ្លាំងដល់ថ្នាក់នេះទេអរគុណในការគាំទ្ររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអរគុណដែលស្រឡាញ់ពួកគាត់ទាំងពីរ He said he been saw a lot of comment of Cambodia fan comment in his TikTok account, and he never expect that there is a lot of fan who is here for today, and he would like to thank you for supporting both of them. Thank you very much.
Yes, I am everywhere, both X, Facebook, Weibo, 小红书 Okay.
ตำรวจครับ
Yes.
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่จะต้องไปเตรียมตัวเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
เริ่มกิจกรรมของเรานะครับ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมหวังว่าจะได้เจอกัน
ขอบคุณนะครับ
โอกาสหน้าครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ออกุลบอง
អរគុណបងครับអរគុណ
เกิน
អរគុណ។